ใครอยากได้สองตัวสามตัวให้มาเมื่อนั้นเนาะ
แม่นจ้ะ
มารวม
ให้มาร่วมทำบุญนำกัน
เอาบอก
มารับตัวเลขไปก่อนเลย
ห่วย
คนทีวีมา 200
ฮะ
200รับตัวเลขไปก่อนเนาะ
เอาตัวเลขตัว
รับตัวเลขไป
เออ
มาไหนกัน
ก่อน
เอา
น้องแต้ว
รับเลย
น้องแต้ว
นี่กับทั้งหมด
ครับไป
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องแต้วคร
อ่ะ
ค่ะ
ับ
ถามข้าวถามข้าวกัน
หลังจากรัฐบาลประกาศผลรางวัล
จ้ะ
เป็นจะไดคือคักคือแน่แท้คือเป็นจะไดพี่น้องสะเทือนทั้งวงการเลย
ก็ยังว่ากับเมื่อวานที่เลขออกปึ๊บโอ้ยแต้วนั่งไห้กับที่เลยเดะ
ครับคักแน่ครับ
คักแน่จนได้กินลาบงัวล่ะค่ะ
ได้หลับงัว
นี่นะมันจะได้กินลาบงัว
โอ้
โอ้
จำจุจำจุ
เอาคนสุทีวีจะคำบ่นี่
จุจุจุนำกันเด้อ
ซอยจุซอยจุ
ซอยจุนำกันเด้อค่ะนี่ซอยจุจุ
ปาด สมก็ได้กินอันนี้เลยครับท่านผู้ชม
โอ้ยตื่นขึ้นมาแม่นโอ้ยอยากกินจุว่าซั่น
โอ้ แม่มันกินจุ
เอาถามนะน้องแต้ว
จ้ะ
หลังจากรัฐบาลประกาศผลถามความรู้สึกตอนต้นๆนะครับตอนที่ฮู้ว่ารัฐบาลประกาศจวดออกมานะครับตั้งแต่2โตแรกนี่ครับมีความรู้สึกจังไดครับ
สองตัวแรกเห็นบ่ที่ว่าออก89เนาะข้างล่างเนาะ
ครับ ครับ
แต้วก็บ่เป็นหยังดอกจั่งใดก็เพิ่นอาจจะขึ้นข้างบนอาจจะให้เพราะว่าเราได้เว้ากับเพิ่นแล้วได้ลั่นปากกับเพิ่นแล้วแต้วมีความมั่นใจจั่งซั้นนะเพราะว่า
อาจจะให้อ๋อครับ ครับ ครับ
ตอนที่แต้วกลับมาแม่นบ่จาก
ครับ ครับ
ที่ว่าเรามาตั้งแต่อั่นบอกเลขเพิ่นเนาะอยู่อั่นเรือโบราณยามมื้อแลงมาแต้วก็มาฝันดีโลดเดะแต้วก็มาฝันว่ามีผู้เอานั่นเอานี่มาให้ได้กินเนื้อกินหยังแต้วก็เลยคิดว่ามั่นใจว่าเลขเจ้าของเข้า
ครับ อืม ครับ
บัดทีนี้ หนูก็เลยอั่น ว่ายามมื้อเช้ามา ก็เลยว่ามี FC เพิ่นก็โทรมาถามแต้วนี่ก็หลายแต่แต้วก็บ่ได้ปล่อยไปหลายโตเดะแต้วก็บอกว่าให้ซื้อ503เด้อเอ๊ย035แต้วว่าจั่งซี้
ครับ ก็คือว่าคันมีผู้ใดโทรมานี่น้องแต้วสิปล่อยในตัวเลขตัวนี้อย่างเดียวเลยบ่ครับ
แม่นจ้ะแม่นแม่นส่วนมากสิเป็นตัวนี้
บ่แม่นว่าคนโทร100คนแล้วให้ 100โตบ่แม่นบ่ครับ
แม่น บ่จ้ะยืนยันได้เลยแม่นจ้ะ
ครับ ยืนยันได้เลย
ลางคนก็บอกว่า เอ้าน้องแต้วอั่นคือจั่งอั่นเพราะว่าแต้วไปปล่อยอยู่พู้นสิมี596เนาะ
ครับ
บัดทีนี้อั่นคืออั่นเห็นสามตัวว่ามีอั่นสองหางเพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ
บ่จ้ะแต้วมั่นใจตัวนี้แรงแต้วไปบอกเพิ่นจั่งซี้นะ
อืม อืม
บัดทีนี้ลางคนก็บอกว่างบน้อยเนาะแต้วก็เลยบอกว่าคันงบน้อยเนี่ยก็ซื้อเอาเด้อ0
ครับ
305แล้วก็
ครับ
03แล้วก็05แต้วว่าจั่งซี้สำหรับคนงบน้อยแต้วก็บอกแม่ๆ FC เพิ่นนั่นล่ะที่โทรมายามมื้อเช้า แต่บางคนก็ถูกหลายนั่นล่ะไป
แสดงว่าเพิ่นไปซื้อลอตเตอรี่เพิ่นได้หลายหม้องได้ใบ
ได้หลายได้หลายค่ะได้หลายหม้องอยู่
เอาล่ะถามน้องแต้วนะครับผมหลังจากที่เดินทางกลับมาในการทำพิธีวันที่30คืนสุดท้ายนั้นมื้อนั้นนะครับ
จ้ะ
เพิ่นได้มาเทียมมาหยังมาฝันลักษณะแบบใดจั่งใดบ่ครับ
อันเดี๋ยวนี้เนาะค่ะแต้วก็สิฝากบอก FC เนาะเพราะว่า เพิ่นก็ได้มาเข้าฝันแต้วเนาะเลขออกเพิ่นมามื้อคืนนี่ล่ะ
เว้าเรื่องเมื่อคืนนี้บ่ครับเนี่ย
แม่นเพิ่นมาหาแต้วมื้อคืนแม่น
หลังเลขออกแล้ว
เพิ่นมาหาแต้วมื้อคืนเพราะว่าแต้วก็ได้ลั่นปากกับเพิ่นเนาะว่าแต้วน่ะ คันสิ่งสถิตอยู่นี่คันเพิ่นมีจริง หรือว่าอยากได้กองบุญแต้วว่าจั่งซี้แม่นบ่
ครับ
ก็ให้แต้วนี่ให้ถูกเลขแต้วสองโตสามโตแต้วว่าจั่งซี้แต้วก็สินำกลองยาวแล้วก็นางรำแล้วก็เป็นโรงทานมาถวายให้
ถวายอยู่หม้องเรือล่ม
อยู่หม้องเรือจ้ะ
บ้านป่าขาว
แม่นจ้ะบ้านปลาเค้า
เอาเว้าตำแหน่งพิกัดในเด้อนะครับสำหรับบ้านป่าขาวตำบลมะเฟืองอำเภอพุทไธสงนะครับพี่น้องหลายคนอาจสิสงสัยเนาะ
จ้ะ
น้องแต้วเฮ็ดพิธีอยู่หม้องใดนะครับพิกัดอยู่ไสนะครับบางเที่ยเพิ่นก็ฮู้บางคนก็บ่ฮู้
จ้ะ
บอกเพิ่นอีกทีหนึงนะครับเพื่อพี่น้องในนี่เห็นนะครับ
ก็อยู่หม้องเรือโบราณนั่นล่ะอยู่บ้านปลาเค้า <laughs> แต้วสิไปเฮ็ดอยู่หั้น
ตำบลมะเฟือง ตำบลมะเฟือง
ตำบลมะเฟืองบ่
ครับตำบลมะเฟืองอำเภอพุทไธสงจังหวัด
อำเภอพุทธไทยสงฆ์
จ้ะ
จังหวัด
จังหวัด
บุรีรัมย์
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 จ้ะผู้ใดอยาก FC ท่านใดคันอยากได้ตัวเลขนำแต้วหรือว่าอยากร่วมพิธีเชิญเด้อค่ะเชิญได้แต่ตอนนี้แต้วก็คือว่าล่ะแต้วกำลังรวบรวมปัจจัย เนาะค่ะเพราะว่าก็เอานำพ่อแม่พี่น้องนำ
ครับ
FC ของเรานี่ล่ะผู้ละเล็กผู้ละน้อยเนาะค่ะผู้ใดก็ถูกเลขนำแต้วเนาะ
ครับ
แต้วก็ฝากบอกบุญแหน่เด้อเพราะว่า ก็ห่าเป็นอย่างบุญห่าเพิ่นให้อีกต่องวดจั่งซี้เนาะค่ะเพราะว่าเราได้ลั่นปากกับเพิ่นแล้วเนาะ
ครับ ครับ
ก็การทำบุญนี่ก็คือว่า เราบอกเลขเพิ่นไปแล้วบัดทีนี้เลขก็เข้าแล้วแม่นบ่ล่ะเราได้เงินของเพิ่นแล้วแม่นบ่เราก็
ครับ
อยากชวน FC นี่สายบุญทั้งหลายเนาะค่ะมาร่วมทำบุญออกผู้ละเล็กผู้ละน้อย เนาะค่ะก็มีส่ำนั้นล่ะก็อยากเชิญชวนมาทำบุญนำกัน
ครับ ครับนั่นรายละเอียดค่อยแจ้งทีหนึ่งเนาะ
แม่นจ้า
นะครับสิเฮ็ดมีอันนี้แบบใดจั่งใดนะครับแล้ววันที่16กรกฎาคมนี้ครับ
จ้า
พอมีเกริ่นๆล่ะไปหรือจั่งใดแบบใดพี่น้องเพิ่นนั่งท่า
แต้วก็สิปล่อยพู้นล่ะค่ะมื้อแต้วไปบวงสรวงเพิ่นนั่นล่ะมื้อแต้ว
มื้อ
ประมาณ
ไปทำพิธี
ใดครับเมื่อบวงสรวงครับได้มื้อวันนะครับ
พอรู้มื้อแล้วบ่ครับ
ก็เบิ่งก่อนค่ะมื้อสองมื้อเราไปนี่ล่ะ
อ้าวจั่งซี้เนาะ
ก็เบิ่งปัจจัยนี่ล่ะไปเว้าตรงตรงนำ FC
ก็คือจั่งซี้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าน้องแต้วสิทำพิธีมื้อใดทางทีมงานทางเพจเราก็สิแจ้งขึ้นหน้าจอให้เนาะ
จ้าจ้า
ครับแจ้งขึ้นหน้าจอให้ว่าน้องแต้วสิทำพิธีมื้อนั้นมื้อนี้
จ้า
น้องแต้วได้เลขมาแล้วบ่ครับฝันต่องวดแล้วบ่
ก็ฝาก FC นี่ล่ะก็ ได้อยู่
ได้อยู่
เลี้ยงได้ก็ได้แต่มื้อคืนพู้นล่ะเพราะว่าเพิ่นมาให้อีกแล้ว
บ่ ได้สามโต
ได้สามตัวเลย
แม่น
สู้มือจักโตหนึ่งแหน่ได้บ่ครับ
โอ้
<laughs>
อย่าเถอะ
<laughs>
บ่ได้บ่ได้เดี๋ยว FC สิ
อะไรครับผมสิสู้เบิ่งเด้อ
บ่ได้ดอก
ผมสิสู้เบิ่งขอ
สู้แบบใด
<laughs>
ชุดหลักสิบพอ
โอเคค่ะจั่งซี้
โอเคโอเคค่ะเออซ้ำเนี่ยสู้สู้ <laughs> สู้สู้เออ
บ่แม่นสองเด้ FC บ่รู้ว่าโอเคค่ะ
สู้สู้ โอลี่สู้สู้
อ้าวจังไดก็รอเนาะ
อ่า
FC ก็
จ้า
โอเค
รอเนาะมื้อแต่มื้อบวงสรวงนี่ยังบ่ทันได้แน่นอนเนาะ
จ้าจ้าก็ขึ้นอยู่กับการปัจจัยของเรานี่ล่ะแต่ถามว่าเอ้าน้องแต้วถูกน้องแต้วเฮ็ดผู้เดียวถามว่าแต้วเฮ็ดผู้เดียวแต้วก็เฮ็ดได้แต่แต้วก็อยากแบบ
ยังบ่ทันได้กำหนด
บอกบุญ
อืม
บอกบุญต่อต่อกันไปเนาะค่ะ ก็สิได้มีแบบ <laughs> ก็สิได้สร้างน้ำทำบุญนำกันก็สิได้มีบุญร่วมกันแล้วก็ขอบคุณFC เนาะค่ะที่ ให้ค่าขนมน้องน
อืม
มน้องที่ว่าสิมาเลี้ยงช่วยกันนี่ล่ะ <laughs>
เอาแล้วสรุปมื้อนี้ก็บ่ทันมีแนวทางบ่ครับหรือจังไดครับ
บ่ค่ะก็ฝากบอกบุญนี่ล่ะค่ะบอกบุญ
พิมพ์รอเนาะ
ให้รอก่อน
จังไดก็ละ10จังไดก็
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
อยากโอเคจั่งใดดอกรู้แต่ว่าสู้ๆติ
สู้ๆ
บอก
สู้ๆนะคะ
บอกเพิ่นจักตัวก่อนได้บ่
บ่ก็แบบเอาแบบมั่นใจ
กันอีเม
อ๋อนี่ติ
ก่อนแหม
อืม
อันสู้ๆนี่ติ
ลูกเสือนี่นี่เคยลูกเสือนี่จังซี่
โอ้เจ้
<laughs> ลูกเสือสำรองไงเนี่ย
เอา
อ้าว
เอาแบบมั่นใจก่อนเนาะค่ะคืองวดว่างหั้นล่ะไปก็คือว่าคันแต้วได้มาปึ๊บแต้วก็ฟ้าวบอกฟ้าวนี่ปึ๊บก็งวดนี้แต้วก็ขอเป็นให้เป็นว่า เอาเป็นมื้อวันที่ อั่น ที่แต้วไป เอากลองยาวไปให้เพิ่นแล้วแต้วก็สิปล่อยมื้อนั้นล่ะ
ก็คือมื้อนั้น
แม่นค่ะก็คือมื้อนั้น อั่น FC เพิ่นก็คันต้องการอยากได้เร็วก็มาร่วมทำบุญนำกัน
เอ้าพี่น้อง
<laughs> มาร่วมทำบุญนำกันเด้อ
ก็อยากได้สองตัวสามตัวให้มามื้อนั้นเนาะ
แม่นจ้ะ
มารวม
อืม
ให้มาร่วมทำบุญนำกัน
เอาบอกพิกัดเพิ่นอีกเทื่อนึงเนาะสำหรับบ้านปลาข้าวนะครับบ้าน เรือโบราณเรือที่เพิ่นขุดพ้อเนาะ
คันพี่น้อง FC นะครับถ้าจะจับพิกัดดาวเทียมเด้อครับถ้าจับที่บ้านป่าขาวนี้จะไม่ขึ้นดาวเทียมนะครับอยากให้จับพิกัดไปที่คำว่าสำนักสงฆ์บ้านป่าขาวนะครับคันจับพิกัดทางดาวเทียมเด้อพี่น้องไปเพียงเขาว่าบ้านป่าขาวนี่เป็นหลายบ้านข้าวป่าแท้ๆเด้
อยู่ อ่า อืม หลายหลายบ้านปลาข้าวนี่มีหลายบ้าน
ครับ ครับเฮาต้องจับเฮาต้องพิมพ์คำว่าสำนักสงฆ์ บ้านป่าขาวอำเภอพุทธไทยสงฆ์ขึ้นเลยครับตะบุบขึ้นมาเลยครับพี่น้องตามนั้นเลยเร่งมาเลยครับ
ขึ้นมาเลย
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวแต้วก็สิฝากแบบเป็น add LINE ซะเด้อ FC หนูแบบว่าโทรศัพท์หนูเมื่อย คันโทรมามันเมื่อยเนาะแนวแม่มารคือว่าล่ะเอาเป็นทาง LINE ซะไอ้ให้ add LINE แต้วมาเด้อ หรือว่าคันท่านใดอยากร่วมทำบุญเนาะค่ะเดี๋ยวสิเอาหมายเลขบัญชีเดี๋ยวแต้วสิขึ้นหมายเลขบัญชีให้เนาะค่ะร่วมทำบุญจ้างกลองยาวแล้วก็ นางรำนำกันเนาะค่ะแล้วก็เป็นโรงทานค่ะเดี๋ยวแต้วก็สิขึ้นเบอร์โทรแล้วก็หมายเลขบัญชีให้ค่ะ
อยู่หน้าจอนี่เนาะ
แม่นค่ะ
ตามนั้นเลยเด้อท่านผู้ชมนะครับเว้าง่ายก็คือว่า พี่น้องก็ต้องถ่ายเลยเด้นี่
ร้อยครับ
ถ่าแล้ว
โอ๊ยเลขว่าต้องออกเมื่อวานใจเย็นๆพี่น้องใช้เงินตัวนี้เอาไปใช้หนี้ใช้สินซะก่อนเราจั่งว่ากันใหม่
บ่หลายมื้อดอกมั้ง
ได้ข่าวว่าลางหม้องเพิ่นจ่ายเงินกันบ่ทันได้แล้วอยู่เดะ
แม่นแม่น
เขาไปขึ้นเงินมันแล้วเพราะว่าอันต้องไปขึ้นอยู่ในเมืองพุ่นเนาะ
แต่
แม่นแม่นแต่แต้วก็ยังไปขึ้นเงินบ่ทันได้แล้วเดะนี่เงินก็โอ๊ยมันหลายหม้องเดี๋ยวสิไปขึ้นเงินจังหวัดใดแหน่
<laughs>
เอ้าถามแน่น้องแต้วมันสิอันนี้แล้วเนี่ย
ขึ้น ขึ้นไว้หลายจังหวัด
ผู้
เอา
น้องแต้วเฮ็ดพิธีนี่หมานปานใดครับ
หมานไปเลยครับ
หมานปานใด
เอาคร่าวๆเนาะ
เอา
เอาหลักใด
เป็นตัวเลข
เป็นหลักใดหลักใดอ่ะ
บ่เป็นตัวเลขกลมก็ได้ครับเป็นตัวเลขขมุบขมับก็ได้เอ้า
จักหลักครับ
จักรับครับ
สวัสดีครับ
อืม
จักหลักเนาะ
จักหลัก
แสนเกินเลย
6หลัก5หลัก4หลัก3 หลัก
หก หกหลักขึ้น
หลัก หลักเอาหลักเจ็ดครึ่งซะ
โอ
7 ครึ่ง้ เป็นจังได๋
นั่นนี่
ก็สุริดีเป็นจังได๋7ครึ่ง
หลักเจ็ดเนี่ย
เจ็ดเครื่อง
เจ็ดครึ่ง
เจ็ดขึ้นนะนะเจ็ดขึ้น
เจ็ดขึ้น
หน่วยสิบร้อยพันหมื่น
บ่ธรรมดาเด้นี่
แสงแรงโอ้หลายเติบโอ้เจ๊แต้วอ่ะน้องแต้วพารวยนะครับ
แรง
สุดท้ายท้ายสุดคลิปนี้ก็คือว่าเนาะ
แตกคือว่าแตก
แบบมันใจอีหลี
ล้านแตก
ครับ
เอาตรงๆว่าล้านน่ะล่ะไปเออเฮาตรงๆปานนี้ล่ะ
มึงให้บายที่มึงเป็นจะได้คนหนึ่งมันคน
เอ้มือนี่
ล้านแตก
บ่ฮู้ ซอยจุแล้วครับถือเป็นลาบจะได้กินซอยจุพี่น้องเออมามามา
อย่าลืมนะ FC มาร่วมทำบุญนำกันเด้อค่ะแต้วสิขอย้ำนี่มาร่วมทำบุญแต้วก็อยากให้มีแบบสะพานบุญสะพานบุญจักท่านสองท่านก็ได้เนาะค่ะ มาแบบเป็นอันนี้ให้แต้วเนี่ย
เป็นเจ้าภาพเนาะ
มาเป็นเจ้าภาพให้แต้วเนี่ยคันผู้ได้เป็นได้ มารับตัวเลขไปก่อนเลย
โอโซทีวีมา200
200รับตัวเลขไปก่อนเนาะ
ตัวเลข
รับเลยรับเลย
เอา
น้องแต้ว
นี่ก็ทั้งหมด
ไปเป็นเจ้าภาพกองยาว
เป็นเจ้าภาพกองเหย้าเป็นเจ้าภาพนางรำให้แต้วหรือเป็นเจ้าภาพลงท่านให้แต้ว
อืม
มารับสามตัวไปก่อนเลยค่ะ
อืมเอาพิมพ์เข้ามาเด้อเผาพิมพ์เข้ามาเผาพิมพ์เข้ามา
เอาสุดท้ายครับน้องแต้วครับเป็นสัญลักษณ์ลูกเสือให้เมืองเจ้าน้อยนะครับสัญลักษณ์ลูกเสือ
โอเคค่ะ
กล้องนี้นะครับกล้องนี้นะลูกเสือแบบนี้ลูกเสือแบบนี้ครับ
ลูกเสือ
ลูกเสือสำรอง
สำรองสำรอง
จังสิวะจังสิวะ
โอเคอ่ะขอบคุณน้องแต้วหลายขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆครับน้องแต้วดีได้ฟังพี่น้องเขาพิมพ์ไหลพิมพ์รอเด้อ
ครับ
พิมพ์รอครับ